นะครับนกกำลังกิน อาหารนะครับที่เอามาให้ มากันเต็มเลยครับ บางขุนเทียนชายทะเลนะครับสะพานแดงมาดูกันได้ ว้าวว้าวมากเลย เยอะมากครับ เยอะมากๆเลย นี่ อ้าว ดูกันครับอากาศดีๆนกยังอยู่เยอะครับมีของกินอยู่ครับ อยู่ใกล้เรามากเลยมือนะครับกับนกใกล้กันมากเลย ค่อนข้างเชื่องคนนะครับ เที่ยวกันครับหาดขุนเทียนชายทะเลสะพานแดงนะครับ จุดชมวิวมีนก นวล อ่าให้อาหารนกนะครับ อ่ามีตัวนี้ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว ตัวนี้ได้ไปแล้ว ใครกินมาขอบคุณด้วยสิ